สวัสดีครับ ผมด้องเรื่องเล่าหลอน มื้อนี้ผมก็มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมหลอน เริ่มเรื่องมานี่ก็เป็นช่วงไอ้ทีเพิ่นสึกใหม่ๆ แล้วก็มาโชว์กายกรรมเปิดหมวกอยู่พัทยากับหมู่พวกก็หลายคนอยู่ล่ะครับ ก็พอมาอยู่พัทยาได้อยู่จักพักหนึ่ง มันก็มีหมู่ที่โชว์กายกรรมนำกันนั่นล่ะ มาชวนไปศูนย์ปฏิบัติธรรม ตอนนั้นไอ้ทีเลาก็ถามอยู่เดะว่ามันมีกิจกรรมอิหยังจั่งใดล่ะ ไอ้ศิลป์นี่เลาก็บอกมาว่ามันก็เป็นการนั่งสมาธิอยู่ในป่าช้าประมาณนี้ ก็จุดประสงค์ก็คือทำสมาธิ สิ่งที่บ่เคยรู้ก็สิได้รู้ สิ่งที่บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นประมาณนี้ล่ะ ไอ้ทีเลาเลยบอกว่าสิไปกันมื้อใดล่ะ ก็อยากไปอยู่เดะ เพราะว่าเราก็บ่เคยไปจั่งซี้อะเนาะ คนบ่เคยไปก็อยากไปแล้วก็มันก็ไปเที่ยวนำล่ะครับ ประมาณนี้ เปิดหูเปิดตา บัดพอนัดมื้อนัดหยังกันล่ะ ก็เตรียมตัวออกจากบ้านก็ประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะครับ ไปฮอดพู้นก็ประมาณแปดโมงเช้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ตั้งอยู่จังหวัดพิจิตร พอไปฮอดแล้วก็ไปลงรายชื่อลงหยังอิหยังจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมก็เป็นการเตรียมตัวเพื่อที่สิเข้าไปนั่งสมาธินี่ล่ะครับ เพราะว่ามันไปนั่งในป่าช้าแม่นบ่ล่ะครับ มันก็ต้องเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจอิหยังประมาณนี้ ก็เป็นศาลา คนที่ไปนี่ก็มาจากทางอื่นก็หลายคือกันเดะ เว้าถึง ก็พอไปฮอดเขาก็ให้ไปนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระฟังพระเทศน์อิหยังจั่งซี้ แต่ตอนพระสวดอยู่นี่ก็คนของขึ้นก็หลายคนอยู่ สำหรับคนที่สักลายอิหยังจั่งซี้ มีของมีองค์จั่งซี้ เขาก็ของขึ้นกัน แต่ว่าตัวเลาก็บ่รู้สึกอิหยังเดะ จิตบ่ถึงหรือว่าอิหยังจั่งใดประมาณนี้ล่ะ เลาก็เว้าให้ฟัง หลังจากนั่งสมาธิแล้วเดินจงกรมก็พากันไปจับบัตรคิวประมาณสองทุ่ม จับบัตรคิวว่าสิได้รอบใดอิหยังจั่งใดจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าคนไปมันก็หลายสิบคนอยู่ แต่ว่าตัวเลาพั้นจับได้เป็นคิวที่สอง แรกแรกเลาก็คิดอยู่เดะว่า เขาบ่ได้ให้นั่งนำกันบ่ ก็ยังเว้ากับไอ้ศิลป์อยู่หั้นนะ ไอ้ศิลป์เลาเลยบอกมาว่าถ้านั่งนำกันแล้วมันสิได้สมาธิมันสิหยังบ่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก อย่าพยายามลืมตาเท่านั้นล่ะ เพราะว่ามันอาจสิเฮ็ดให้จิตเตลิดได้ ไอ้ศิลป์เพิ่นก็บอกมาว่าจั่งซี้ล่ะ บัดพอถึงคิวของไอ้ทีนี่ก็ เขาก็ให้ย่างตามแม่ชีไป ก็พร้อมลูกศิษย์เพิ่นอีกประมาณสี่ห้าคนนั่นล่ะ ก็ย่างตามกันไป มันก็มีแต่ป่าเดะครับ ตอนย่างไปนี่ ก็ย้านย้านอยู่ในใจแหน่ล่ะจักหน่อย พอย่างไปได้จักพักหนึ่งนี่ก็ได้ยินคนร้องอยู่ในกระท่อมกระท่อมหนึ่ง ร้องประมาณว่า หนอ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  ตัวไอ้ทีนี่ก็คิดอยู่ในใจอยู่ว่า มันจั่งใดน้อ แม่นพ้ออิหยังน้อ หรือ หรือแกล้งเราวะ ประมาณนี้นะ ในความคิดเพิ่น แต่เลาก็บ่ได้ใส่ใจอิหยังหลายดอก เลาก็ย่างไป ตัวกระท่อมนี่ก็สิอยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรนี่ล่ะครับ ก็ห่างอยู่เดะ ก็บ่ได้นั่งใกล้กันปานใดดอก เป็นกระท่อมน้อยน้อย พอไปฮอดหน้ากระท่อมอะ แม่ชีเลาก็เลยถามมาว่า กลัวผีหรือเปล่า แต่ว่าตัวไอ้ทีเลาก็บ่แม่นคนขี้ย้านดอก แต่ว่าก็เชื่ออยู่ดอกว่ามันมีอีหลีหรือจั่งใด เลาก็เลยบอกแม่ชีไปว่า ผมไม่กลัวผีครับ หลังจากนั้นแม่ชีก็เลยบอกว่า ให้พูดตามนะ ขอให้ผีที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ มาแลบลิ้นปิ้นตาไม่ว่าจะเป็นผีตายโหง ผีพราย ผีอิหยังประมาณนี้ล่ะ ก็หลายเติบอยู่ล่ะ ไอ้ทีก็ตกใจคือกันเดะ ประมาณแบบ เราบอกว่าเราบ่ย้านนี่ก็บ่แม่นว่าสิไปท้าทายเขาเดะ แล้วถ้าเขามาพร้อมกันอีหลีก็ย้านอยู่คือกันว่าซั้นเถาะ ก็บ่ได้ขัดแม่ชีหรอกครับ เลาก็เว้าตามหั้นล่ะ หลังจากนั้นเลาก็บอกให้ผมย่างเข้าไปในกระท่อมไปนั่งสมาธิ ในกระท่อมนี่ก็สิมีกลดพระ ไอ้ทีเลาเข้าใจว่าเอาไว้กันยุงหั้นล่ะ แล้วก็สิมีโลงศพอยู่โลงหนึ่ง เราก็บ่รู้ว่าเขาเช็ดกันอิหยังหรือจั่งใดนี่ล่ะ แต่ก็มีความเป็นตาย้านอยู่ ขนาดว่าคนบ่ย้านเดะ ก็ยังรู้สึกแบบ เออ ตื่นตื่นอยู่ หลังจากนั้นเลาก็ย่างเข้าไปนั่งในกลด ทางสำนักนี่ก็สิมีคำกำกับให้กำกับทำสมาธิอยู่ว่าประมาณ นั่งหนอ ถูกหนอ เข้าหนอ ออกหนอ ก็เป็นการกำหนดลมหายใจนี่ล่ะ หลังจากนั้นก็แม่ชีเลาก็สวดคาถาอิหยังดอก สิว่าคาถาก็บ่แม่นเดะ มันเป็น เพราะว่าได้ยินคำว่าปลุกปลุกหั้นนะ มันเป็นคาถาปลุกผีบ่ เลาก็คิดอยู่ในใจ หลังจากนั้นก็ที่มานำกันสี่ห้าคนที่เป็นลูกศิษย์แม่ชีนั่นก็ พากันว่าสาธุ แล้วก็ย่างไปเลย ก็คือต้องนั่งผู้เดียวนี่แหละครับ แล้วมันเป็นป่าพร้อม บรรยากาศก็เงียบเลย บ่ได้ยินเสียงหยังเลย ได้ยินแต่เสียง นั่นเสียงนี่ร้อง เป็นเสียงสัตว์ป่านี่ล่ะ พอนั่งไปได้พักใหญ่ใหญ่เลาก็รู้สึกตัวว่า ร้อน เลาก็คิดอยู่ในใจอยู่เดะว่า มาทำสมาธินี่ก็สิบ่ติดพัดลมให้กันแหน่บ่ แต่ก็คือว่าล่ะ ไฟฟ้ามันเข้าบ่ถึงประมาณนี้ เลาก็เลย บ่ได้คิดหยังหลายว่าหั้นเถาะ พอนั่งไปได้ประมาณเกือบชั่วโมงพู้นล่ะ ร้อนแรงเหงื่อออกเต็มตัวเลยเดะ เลาบอกตอนนั้น เลาก็คิดอยู่ในใจว่า คือสิบ่มีหยังดอก ว่าสิลืมตาล่ะว่า เพราะว่ามันร้อนเนาะ มันอึดอัดจั่งซี้ แต่ว่าเลาก็บ่ทันได้ลืมตาดอก เลาหั้นได้ยินเสียงดนตรีไทย ก็ได้ยินค่อยค่อยหนึ่งเดะ เลาก็เลยตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังจนลืมกำกับว่าเขาให้ท่องว่า นั่งหนอถูกหนอเข้าหนอออกหนอ จนลืมว่าหั้นเถาะ เสียงดนตรีไทยก็ค่อยค่อยเข้ามาใกล้เรื่อยเรื่อยเรื่อย บัดนี้เลามาคิดได้ว่า เอ้า ลืมท่องตั่วนี่วะ เลาก็เลย กำกับขึ้นมาใหม่ตั้งสมาธิมาใหม่ แล้วเสียงก็ค่อยค่อยหายไป อยู่ดีดีก็ได้ยินเสียงเคาะโลงเดะบาด แรกแรกก็คิดว่าแม่นเขาแบบว่าเซตกันนี่ล่ะ ประมาณแบบเฮ็ดให้เราย้านเราหยังจั่งซี้ ก็บ่ทันได้คิดอิหยัง ก็เคาะอยู่ประมาณหลายเทื่ออยู่ดอก แล้วก็ได้ยินเสียงลุกขึ้นมาจากโลง คือจั่งเลาลุกขึ้นมานั่งอยู่หน้ากลดเราเลย เสียง เพราะมันเป็นเสียงไม้แม่นบ่ คนย่างไปย่างมามันก็ ต้องลั่นต้องได้ยินแหน่ล่ะ อยู่ดีดีลมเย็นเย็นบัดจักมาแต่ไส มันก็บ่แม่นลมเดะ คือจั่งมันเย็นขึ้นมาเองจั่งซี้ เย็นเยือกเยือกเลย แต่ว่าเลาก็จำคำอ้ายศิลป์ที่บอกไว้อยู่ว่าอย่าลืมตาเด้อ เลาก็บ่ลืมตาดอกวะ แล้วจักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนย่างมานั่งข้างหลัง แรกแรกเลาก็คิดว่าแม่นเขาแกล้ง ก็เลย อาจสิเฮ็ดให้ย้านให้เชื่ออิหยังประมาณนี้ล่ะ เลาก็เลยหยีตาเบิ่ง เลาก็เห็นผู้ชายผู้หนึ่ง นั่งอยู่หน้ากลด แล้วมันก็มืดมันก็เห็นบ่ชัดดอกครับ แล้วอยู่ดีดีเสียงดนตรีไทยก็ดังขึ้นมาอีกบาด ก็เลยหลับตาเฮ็ดสมาธิใหม่ ก็บ่ได้คิดหยังหลายก็คิดว่าแม่นคนนั่นล่ะ ก็น่าสิเป็นคนนั่นล่ะ แล้วจักพักหนึ่ง ผู้ชายที่นั่งอยู่หน้ามุ้ง ก็ไอ ไอคือจั่งคนเป็นโรคมะเร็งนี่ล่ะ ไอคักอีหลี คือจั่งเป็นวัณโรคอิหยังประมาณนี้ล่ะ เลาก็เลยลืมตาเบิ่ง เลาเห็นได้เลยว่าตอนคนที่อยู่หน้ามุ้งอะไอ มันมีอิหยังดำดำพุ่งออกมาจากปากเลา ก็เป็นน้ำคือจั่งเลือดนั่นล่ะ ก็เทิงมาติดมุ้งนำ ตอนนั้นก็ขนคิงลุกแล้วล่ะ ก็ย้าน ย้านแรงอะ เลาก็เลยหลับตา เพราะว่าตอนอันนี้เขาบอกว่าห้ามแล่นห้ามหยังจั่งซี้ ก็บ่กล้า บ่กล้าลุกบ่กล้าแล่น เดี๋ยวมันสิออกจากป่าบ่ได้ ย้านหลง เลาก็นั่งอยู่โดนเติบ แต่ว่าพ่อใหญ่อันนั้นก็ยังไออยู่หั้นล่ะ จักพักหนึ่งได้ยินเสียงของหล่นลงพื้น ดังแรงอยู่หั้นเถาะ ก็เลยฟ้าวมืนตาขึ้น พ่อใหญ่อันนั้นไอจนว่าหัวเลาหลุดมาติดมุ้ง เลาก็ตกใจทั้งขนลุกก็ แต่ก็บ่กล้าเว้าหยังเพราะว่าอยู่ผู้เดียว ถ้าแล่นนี่ก็จักสิพ้อหยังก็บ่รู้ แล้วจักพักก็มีแม่ชีกับลูกศิษย์ย่างมา เลาก็สวดมนต์อิหยังจั่งซี้ล่ะ แล้วก็บอกว่าสาธุ แล้วเพิ่นก็เอิ้น ก็เลยลืมตา บัดพอลืมตาแล้วก็ เลือดที่เราเห็นว่ามันติดอยู่มุ้งนี่ก็ มันบ่มีล่ะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องแปลกคือกัน แล้วก็คิดอยู่ในใจว่า นี่บ่ว่าที่เขาว่าผีหลอก หลังจากที่เขามารับเสร็จก็ท่าอ้ายศิลป์ พออ้ายศิลป์นั่งสมาธิเสร็จก็เตรียมตัวสิกลับบ้านกัน ก็อยู่จนฮอดเช้าหั้นล่ะ ก็ขึ้นรถตู้กันกลับคือเก่าล่ะครับ ก็ต่างคนต่างเว้าประสบการณ์ที่พ้อกันในรูปแบบที่แตกต่างกัน แล้วจำได้บ่ครับที่ผมบอกว่ามันมียายคนหนึ่งตอนที่ย่างไปอะ ตอนที่สิย่างไปกระท่อมอะ เลาได้ยินเสียงว่าหนอหนอหนอ บังเอิญยายคนนั้นน่ะ เลานั่งอยู่รถตู้คันเดียวกันพอดี เลาก็เว้านำหมู่เลาหั้นล่ะ แต่ว่าเราก็ได้ยินเนาะ เลาบอกว่าแรกแรกก็นั่งคือจั่งบ่มีอิหยัง แต่ว่ามันมีคนเนี่ยมาบีบคอเลาแล้วกดลงกับพื้นจั่งซี้ เลาก็สติแตก แต่เลาก็บ่กล้าแล่นคือกัน เพราะเลาก็ถูกบอกมาคือกันว่าห้ามแล่น เลาก็เลยหลุดเว้าอยู่คำเดียวว่าจากสิเป็นนั่งหนอถูกหนอเข้าหนอออกหนอ ด้วยความที่จิตเลาหลุดนั่นล่ะ ก็เลยร้องออกมาอยู่คำเดียวว่าหนอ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  แล้วก็ส่วนอ้ายศิลป์นี่ก็เลาก็บ่เว้าหยังหลายดอก เพราะว่าเลาก็เคยมาอยู่แล้วจั่งซี้ นี่ก็เป็นรอบสองที่เลามา และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอ้ายทีในตอนที่ไปศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็อยู่จังหวัดพิจิตรนั่นล่ะครับ ก็ถ้าผู้ใดมักเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังนี่ก็ ผมก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณอีหลีที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ